สวัสดีครับ
อะไร อะไร
เดี๋ยววันนี้จะมาอ่านหนังสือกับ GC GC จะเรียนเรื่องอะไรนะ
ใช่ใช่
เรียนเรื่องผลไม้ เรียนผลผลไม้หรือเรียนอะไร มันมีอะไรบ้าง อ่า มีผลไม้กับ
ไม่ใช่แค่ว่า
มีผลไม้กับอะไรนะ หนังสือจนขายมาแล้ว อ่ะกับสัตว์ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวป้าจะถามนะคะว่า
ใช่
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรคะ
ช้าง
ช้าง อันนี้ล่ะคะ
เสือ
เสือ โอ้เสือถูกต้องนะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะคะ
โจ
สิงโต อันนี้ล่ะคะ
หม
หมีี อันนี้ล่ะคะ
มาหมา
หมาป่าอุ้ยเก่งมากเลย อันนี้ล่ะคะ
โจ
สุนัขจิ้งจอก อันนี้ล่ะ
นักจก
อันนี้ล่ะ
ยิ
ลิง อันนี้ล่ะคะ
ง ยีราฟ
ยีราฟ อันนี้ล่ะ
อูฐ
อูฐ อันนี้ล่ะ
หมา
ม้า อันนี้ล่ะคะ
วัว
วัว อันนี้ล่ะคะ อันนี้อะไร
แกะ
แกะ อันนี้ล่ะคะ
แมว
แมว อันนี้ล่ะคะ
สุนัข
สุนัข โอ้โห เก่งมาก อันนี้ล่ะคะ
กระต่าย
กระต่าย โอ้โห สุดยอดเลย อันนี้ล่ะคะ
ปลาโลมา
ปลาโลมายังไงดูดีๆ ดูอะไรอะไร
จระเข้
โอ้จระเข้เก่งมากเลย อันนี้ล่ะคะ
งู
งู อันนี้ล่ะคะ
กบ
กบ โอ้โห อันนี้ล่ะคะ
ปลาโลมา
ปลาโลมา อันนี้ล่ะคะ
โบ
ฮิปโป โอ้เก่งปรบมือหน่อยปรบมือ อ่า เรื่องสัตว์ไปแล้ว อ่า สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ
อ่านชื่อ